สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Escape the Evil Art Shop Obby นะEvil Art Shop นี่ให้เข้าใจง่ายๆนะในความคิดผมก็คือแกลเลอรี่ศิลปะนะกดเข้ามาแล้วเนี่ยสวัสดีครับแวนโก๊ะคุง <laughs> เฮ้ย อ่านว่าอะไรอ่ะ You would make a nice painting ว้า <laughs> Oh no the artist had gone mad นี่มันบ้าไปแล้ว and lock everyone inside ต้องกดปุ่มนี้นะโหนี่คือแบบ นี่งานศิลปะประเภทไหนเนี่ยเขียวเหลือง มีแค่นี่คืองานศิลปะได้เหรอผมถามจริง <laughs> เฮ้ยเราจะต้องทำการหลบหนีจากงานศิลปะนี้ให้ได้นะแกลเลอรี่นี้อ้าวกดแล้วอ่ะอ้าวเปิดแล้ว อ้าวแค่เนี้ยโอ้แต่โอ้ ไม่แต่อันนี้มันคือแบบมันไม่เปิดประตูอะดูดิมันแค่เรือนรางโอ้โห เว้ยด่านแรกโอ้โหผู้กันวิด่านนี้มัน obby นี้มันมีเหรียญให้เก็บด้วยอ่ะผู้กันโง่ easy โอ้โหเดินทะลุประตูแบบนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้ยด่านนี้เป็นด่านถังสีเราต้องเหยียบบนภูกัน ตก <laughs> ตกบ่อสีตายเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันตกเหรออ้าวอ่ะโอเค เฮ้ยนี่มันทีเล็กคุงเหรอ buy ซื้อไปทำไมอ่ะโอ้250 Robux ซื้อเพื่อเนี่ย มีตัวนี้อีกแล้วอ่ะ โอ้โหด่านวัดดวงอีกแล้ว โอ้กลางไม่ใช่อ่ะขวาอ่ะ ขวาอ่ะกลางอ่ะเอ้ยแม่นจัดไปครับโอ้โหด่านนี้มีถังที่แบบว่าสีรั่วไหลออกมา โดดให้ผ่านเฮ้ย โหนี่คุงเหรอ ทำไมมันมีของน่ารักน่ารักขายทุกด่านเลยอ่ะเนี่ย มิชลินคุงกับแคทคุง อะไรวะน่า เอาออกไม่ได้เฮ้ยไม่ให้ออกทางนั้นว่ะอ๋อให้ปีนขึ้นทางนี้เก็บเหรียญโดดขึ้นกล่องเฮ้ยด่านมันไม่ได้มีอะไรเอ้าโดนเลยอีกโลกจัดวีมีผู้การวางไว้ขวางด้วยมีพิษแน่นอนผู้การมีพิษโอ้ยโอ้โหเดินเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ วิด่านโคตรแคบThe artist is huge วิตัวโคตรใหญ่ อุ้ยมีเป็ด มีเป็ด เอ้ย ตกใจ <laughs> นึกว่าตายโอ้มันดูดเมื่อกี้มันดูดโอ้โหดูดิเข้ามาในปากลงไปในคอแล้ววะดิ เฮ้ย เอา <laughs> มันสไลด์แล้วเบรกไม่ได้แล้วก็มาตายตรงเลเซอร์ไอ้ตรง พื้นลาวาตรงนั้นเหรอ เฮ้ยมันต้องเบรกได้ดิ นี่เราต้องชนฝาผนังก่อน เมื่อกี้เข้าไปตรงกลางเลยดิโอ้โห ขออนุญาต อึ๊บ อึ๊บ เอาโดนเหรอถามจริงอูนิดเดียวเองฮึบฮึบโอ้โหมันแคบอ่ะ เอ๋ ไปครับ มีสเก็ตบอร์ดด้วย โอ้โหด่านนี้ก็คือซี่โครง ของตาลุงอาร์ติสนั่น โอเคมีเขียวสองอันอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาในลำไส้ <laughs> ลำไส้แล้วดูดิมีกระเพาะย่อยอาหารมีกระดูกลอยเต็ม เหยียบไป เฮ้ย อ้าวตกบ่อลำไส้ อะไรวะนะไม่โดดแบบ มันควรจะผ่านอ่ะเอ้ยหมดเอ้ยนึกว่าบดเดียวเอ้ยต้องโดดมาตรงนี้โอ้โหอะไรวะน่าขึ้นขึ้นลงลง มุดได้ปะ โอ้มุดเหมือนจะแคบไปอ่ะ เอ้ยมุดเหมือนได้เออต้องขออนุญาตดูเฉียง ขออนุญาตดูเฉียงอ๋อมันคือดินสอสี ดินสอสีเก็บเหรียญก่อนไปครับวีอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเดินเร็ว <laughs> อะไรวะเนี่ยมันคือเดินเร็วฮึบ เอ้ยเหรียญ อ๋อถ้าโดดมันจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นไปครับโอ้โหยังไม่ได้ออกมาข้างนอกอีกเหรอหูปูด ปูดปูดอีกแล้วอ่ะ เดิน เดินหยุด ปูดปูดเหลืองขออนุญาตเบรกเฮ้ยเมื่อกี้มันก็ไปได้เลยนี่หว่า เออ easy ตรงนี้มีเหรียญด้วยเก็บเหรียญไปทำอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย อุ้ยโอ้ เมื่อกี้ด่านมันบังอยู่อะมันไม่เห็นด่านโอ้โหดูดิเนี่ย มันต้องโหต้องเอียงจออะ เอ้าเฮ้ยโดนอะไรอะเฮ้ยไม่โดนเมื่อกี้เนี้ยมันโดนอะไรอะ เอ้าเนี่ย เฮ้ยมันโดนอะไรเมื่อกี้นี้มันโดดแบบแล้วก็โดนลอยๆในอวกาศอะ เอ้าแล้วทีนี้ทำไมผ่านวะเดินเข้าช่องแอร์ทะลุช่องแอร์อุ้ยโอ้โหเนี่ยคือด่านมันบีบกันแคบจัดอะวิด่านนี้มันเหมือนแบบว่าอะไรเนี่ย เอ้ยด่านนี้มันเหมือนไอ้นี่เลยด่านนี้เคยเล่นไหมเอาบี้ที่เป็นเข็มหมุดอะ เออ เอ้ย easy โอ้มีเหรียญใหญ่อันนี้อะไรอะก้อนอะไรวะน่ะ อุ้ยเนี่ยโอ้โหด่านมัน ประตูมันบังอะโอ้ประตูแม่งบังจัดเลยด่านเนี้ย ไปครับโอ้โหมันเป็นด่านนี้มันเป็นได้เป็นม้วนได้ดิเดี๋ยวประตูบังอีกปะเนี่ย เดี๋ยวประตูบังอีก เดิน เฮ้ย quickly jumping into paint คืออะไรอ่ะนี่หรอมันให้กระโดดใส่รูปอ่ะ <laughs> แค่เดียวเหรอ เฮ้ย The painting must have been some sort of อะไร dungeon find way เอาเฮ้ย โอ้โห ต้องหาทางออก เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ไอ้นั้นมัน <laughs> นึกว่าบอส มันเป็นไอ้หุ่นนี่มันเอาไว้ขาย ตกใจเลย วิด่านนี้อีกอะ โดดใส่รูป เอ๋ easy เอ้ย we are out but need get home โอ้โห อยู่ข้างนอกแล้ววะ เฮ้ย มันมองเห็นคนข้างในเลย อันนี้เนี่ยด่านเนี้ย อันนี้คือด่านหนึ่ง เฮ้ยออกมา20ด่านเอง ใช่ปะ อย่าบอกนะ ว่ายังไม่จบ ถามจริง ฮึบ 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 เย้ มาแล้วหลบหนีจากงานศิลปะอันชั่วร้ายได้ละครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ซีรีส์ obby ของคุณลุง